아파트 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 아파트
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับน้องแซมฟีเวอร์อีกแล้วนะคะ อยู่ที่ฟอร์ดโชว์รูมพระราม 5 อีกแล้ว วันนี้นะคะ เห็นอะไรสีดำๆไหมคะ ข้างหลังของเรานะคะคันนี้นะคะน้องสแตมจะมาแนะนำนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจของเราเลยนะคะ ตัวเอเวอเรสต์7ที่นั่งของเรานะคะคันนี้นะคะเป็นตัวกล้อง 360 องศานะคะคันนี้นะคะจะเป็นตัวกล้องรอบคันเลยนะคะ สามารถแบบว่า ของเราจะมีเซ็นเซอร์นะคะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ตรงรอบคันนะคะ ตัวนี้นะคะถือว่าได้ ถ้าซื้อตัวแพ็กเกจเข้าไปนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะในการขับขี่ปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวสแตมจะพามาแนะนำนะคะว่าชุดแต่งคันนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างคันนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะคะคันนี้เป็นตัว4x2นะคะ ระยะการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 13 โลลิตรนะคะ และที่เด่นๆของเรานะคะคันนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ ที่มีรูปม้านะคะ สีทองแบบนี้โดดเด่นไหมคะ สีดำแบบเรียบหรูนะคะ แต่ว่าเราตัดเป็นสีทองนะคะ แบบนี้นะคะ และกระจังหน้าของเรานะคะ เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ จะมีเขียนแบบนี้เลยนะคะว่าวิกเตอร์และก็ไฟนะคะ ด้านบนเป็นไฟ LED นะคะ แบบนี้เป็นสีขาวนะคะ และติดตัวเอเวอเรสต์นะคะ ตรงนี้นะคะ บนฝากระโปรงนะคะกันชนหน้าของเรานะคะ จะทำให้เป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้ให้เข้ากับตัวรถนะคะเพราะรถของเราเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างนะคะคันนี้นะคะ ใส่ล้อแม็กเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ใส่เป็นล้อขอบ 20 นะคะ เป็นยางดีเซนตินะคะ อันนี้เป็นออฟเซ็ต-5นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กนะคะ ยื่นเข้าไปข้างในนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และเราก็ใส่เป็นคิ้วล้อนะคะ แบบวิกเตอร์นะคะทำให้รถนะคะ ดูเท่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่คู่กับล้อแม็กมันทำให้รถดูแบบดูมีมิติมากขึ้นนะคะ และตัวนี้นะคะใส่เป็น คิ้วกันสาดด้วยนะคะ ตัวสี่ด้านเลยนะคะของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านหลังของเขานะคะ คันนี้นะคะ ใส่เป็นกันชนหลังนะคะ เป็นตัวท่อคู่แบบสปอร์ตนะคะ คล้ายๆเป็นทรงเลข 8 แบบนี้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมว่าตรงด้านหลังของเราก็มีเซ็นเซอร์นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 4 จุดเลยนะคะ และฝาท้ายไฟฟ้าของเขานะคะ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ถือว่าครบจบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะแถว3นะคะ จะเป็นแบบ manual แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจที่อยากได้เป็นเบาะแถว3แบบไฟฟ้า แนะนำให้ดูเป็นตัวรุ่นไทเทเนียมนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตัว 4x2 เลยนะคะ โปรพิเศษสำหรับตัวสปอร์ตนะคะ บวกแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้นะคะสแตมจัดเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าดอกเบี้ย 0% นะคะนาน 48 งวดเลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 062-502-6395 ในส่วนเรื่องของไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ สแตมนะคะมีเจ้าหน้าที่นะคะ วิเคราะห์เคสให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ ไว้มาพบกันวันรับรถนะคะ